สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาหมักสะโพกไก่นะครับสำหรับทานข้าวไก่อบนะครับน้ำมันหอยนะครับ ใส่น้ำมันหอย3ช้อนนะครับ จากนั้นนะครับตามด้วยผงชูรสนะครับ ชูรส2ช้อนชานะครับ จากนั้นนะครับตามด้วยรสดีนะครับรสดีก็2ช้อนนะครับ ช้อนชาช้อนชงกาแฟนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับ น้ำตาลทราย3ช้อนนะครับ จากนั้นนะครับตามด้วยเกลือนะครับเกลือ ปลายช้อนชานะครับว่าถ้าใส่เยอะเดี๋ยวจะเค็มนะครับใส่พริกไทยป่นนะครับ2ช้อนนะครับ ตามด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆก็กะเอานะครับ จากนั้นนะครับเพื่อนๆก็ต้องคนให้เข้ากันนะครับหมักก็ไว้สักชั่วโมงหนึ่งนะครับครับหน้าตาไก่อบเรานะครับเราอบเสร็จแล้วนะครับ หน้าตาน่ากินมากเลยนะครับเพื่อนๆลองทานดูนะครับใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้ด้วยนะครับ อย่าลืมลองหมักดูนะครับ ทำง่ายๆอร่อยแล้วก็ขายดีด้วยนะครับเพื่อนๆขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมวิดีโอนะครับ